ถ้าเรารู้สึกหมดไฟหรือ burnout เราควรทำอย่างไรบ้างนะคะ มีวิธีมาบอกค่ะ อารมณ์ burnout นะคะ หรือว่าหมดไฟเนี่ยมีกันได้ทุกคนนะคะ และมันอาจจะเกิดจากการที่เราทำเรื่องราวซ้ำๆหรือนะคะ เราวางเป้าหมายอะไรไว้เสร็จแล้วเราทำเท่าไหร่ก็ยังไม่สำเร็จสักทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็คาดหวังกับมันมาก ก็เลยเกิดอาการ burnout หรือหมดไฟนะคะ และถ้าเกิดจริงๆนะคะ มันมีวิธีการนะคะ ก็คือข้อแรกเลยค่ะ คุณจะต้องยอมรับนะคะว่าเราหมดไฟนะคะ เรา burnout ยอมรับไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกผิดด้วยนะ เพราะการหมดไฟนะคะ มันคือสัญญาณที่ร่างกายเรานะคะ อาจจะป่วยหรือว่าอาจจะมีอาการที่แบบว่าเฮ้ยมันส่งสัญญาณว่าเราควรพักบ้าง แค่นั้นเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะ ไม่ได้เป็นเรื่องผิดอะไร ก็แค่ยอมรับนะคะว่าเราหมดไฟ หลังจากนั้นนะคะ ให้หาวิธีการพักผ่อนเลยค่ะ พักผ่อนแบบที่เราชอบ พักผ่อนแบบที่เรามีความสุขนะคะ จะเป็นแบบไหนก็ได้ ซึ่งคุณรู้ดีค่ะว่าคุณอยู่ในที่แบบไหนแล้วคุณรู้สึกสบายใจ โล่งใจ มีความสุขนะคะ มันคือการพักผ่อนที่ดีที่สุดของคุณค่ะ และระหว่างที่คุณพักผ่อนนั้นนะคะ ก็หาสิ่งเล็กๆค่ะ คือการแบบวางเป้าเล็กๆนะคะ เพื่อให้มันสำเร็จและมันสำเร็จจริงๆนะคะ เช่นนะคะ การที่เราแบบทำความสะอาดบ้าน วันนี้ฉันจะทำความสะอาดบ้าน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องง่ายๆเนาะ แค่หยิบไม้กวาดมา คุณก็นึกในใจค่ะว่า เย้ ฉันทำสำเร็จแล้ว หรือว่านะคะ เฮ้ย วันนี้ฉันจะตื่นเช้านะคะ 6 โมงเช้า แล้วคุณก็ตั้งเวลาแล้วก็ตื่นนะคะ แล้วคุณก็เย้สำเร็จแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ สะสมนะคะ ความสำเร็จเล็กๆ มันจะทำให้ไฟที่มอดของคุณนะคะ เริ่มคุกรุ่นขึ้นมาค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ระหว่างที่คุณพัก ก็ฟังอะไรที่เป็นพลังงานบวก หาแรงบันดาลใจผู้คนที่เขาพูดแนวคิดหรือแนวทางพลังงานบวกนะคะ ให้คุณเริ่มจุดไฟนะคะ ให้กับตัวเอง อาจจะจุดด้วยตัวเองไม่ได้ก็ให้คนอื่นเขาจุดให้ก่อนนะคะ แล้วเมื่อคุณฟังซ้ำๆซ้ำๆอยู่กับพลังงานบวกซ้ำๆ เดี๋ยวไฟคุณจะลุกเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาทำงานต่อเลยจ้า